สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ไกกี้พามาชมบรรยากาศ ภายในเรือของปาปะกังนะครับ เรือนี้เป็นเรือยอชต์สไตล์ power cat ครับ ลำนี้จุลูกค้าได้ 80 ท่าน วันนี้เรามี private เป็นเกาะเฮเกาะราชาและพรหมเทพ เดี๋ยวเราจะพาลูกค้าขึ้นไปดูบนเรือนะครับ และภายในเรือว่าบรรยากาศภายในเรือจะเป็นยังไงเดี๋ยวอันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดรองเท้าใส่ตะกร้าเหมือนเดิม แล้วก็จะใส่ตรงนี้ เสร็จแล้วแล้วก็จะมาขึ้นเรือนะครับ เรือลำนี้ค่อนข้างใหญ่ครับ และใหญ่มากๆ เดินทางค่อนข้างสบาย ไม่โคลงเคลงไม่อะไรเลยครับ อันดับแรกเข้ามาด้านหลังเรือตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะโซนโซฟา ตรงนี้ก็นั่งได้หลายท่านครับ เอาไว้รับประทานอาหาร นั่งชิล ตรงนี้ก็จะเป็นที่จัดเก็บแจ็คเก็ตไว้ให้ลูกค้าตอนขึ้นเรือ สามารถสวมแจ็คเก็ตได้ อันนี้ข้างในห้องนี้ก็จะเป็นโซนห้องแอร์ เดี๋ยวเราเข้ามาด้านในกันนะครับ เข้ามาครับ ด้านในนี้ก็จะห้องแอร์ครับ แอร์จะมีบริการ2ตัว ห้องใหญ่ ๆ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทานอาหารครับ เวลาลูกค้ามีสั่งอาหารทานบนเรือ ตรงนี้ก็สามารถวางทานอาหาร ส่วนตอนนี้ก็พี่พนักงานกำลังเตรียมขนมสแน็คแจ็คไว้ต้อนรับลูกค้าครับ ทักทายกล้องหน่อยครับพี่ <laughs> ตรงนี้ข้างๆก็จะเป็นบริเวณโซฟาหมดเลย สามารถนอนนั่งได้ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบาร์ค็อกเทล มีเยอะแยะเลย ลูกค้าบนเรือขึ้นบนเรือมา เอ๊ะ อยากทานจังเลยสักนิดสักหน่อยอะไรพร้อมบรรยากาศ มีจำหน่ายนะคะ มีบริการราคาไม่แพงครับ ฝั่งนี้ก็นะครับ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ เดินลงระวังศีรษะครับ ห้องน้ำลำนี้ค่อนข้างกว้างครับ ค่อนข้างส่วนข้างหลังฝั่งนี้ก็จะเป็นห้อง นี้สามารถเปลี่ยนชุด เปลี่ยน แต่งตัวอะไรแบบนี้ได้นะสำหรับลูกค้าคุณผู้หญิงที่แบบเตรียมพ็อปมาเยอะๆนะครับ จะเน้นปาร์ตี้ เวลามีกรุ๊ปสัมมนากรุ๊ปสร้างสรรค์สามารถติดต่อเรามา เน้นได้เลยครับว่าต้องการ feel ไหนเรือแบบไหนเรือนี้เป็นปาร์ตี้ได้เลย ห้องแอร์เย็นๆสำหรับแบบ พนักงานหรือผู้บริหาร เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศด้านนอกนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านนอกนะครับ ทางเดินค่อนข้างกว้างครับลำนี้ สามารถเดินสบายๆเวลาเรือวิ่ง ไม่ต้องแบบเดินเกรงเดิน เราสามารถเดินเรื่อยๆครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าเหมือนกัน ก็จะมีโซฟานั่ง เรือลำนี้สามารถจัด กิจกรรมหรือว่าจัดแบบ ขอแต่งงาน จัดงานวันเกิดสามารถจัดได้ เราเคยมีลำนี้สำหรับจัดงานขอแต่งงานแล้วนะครับ จัดเลี้ยงฉลองสร้างสรรค์ ด้านบนก็จะเป็นพี่ๆพนักงานกำลังเตรียมเครื่องเสียง ตรงนี้จุดไฮไลท์บนเรือลูกค้าก็จะชอบนั่งกินลมชมวิว แบบเพอๆ feel ไปเรื่อยๆแบบนั่งบรรยากาศ วันนี้อากาศดีค่อนข้างไม่ร้อนครับ เดี๋ยวเรือลำนี้ก็จะมีกิจกรรม paddle board ให้ มีสไลเดอร์ให้ มี pool สระน้ำเล็กๆให้ อันนี้ก็จะเป็น paddle board สระน้ำของเราจะเตรียมตอนที่พาลูกค้าไปทำกิจกรรมดำน้ำ เดี๋ยวพาไปชม ด้านในบนเรือนะครับ เช่นเคยครับขึ้นมาด้านบนที่นั่งค่อนข้างเยอะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น โซนโซฟาเหมือนกัน จะนั่งจะนอนจะทำอะไรก็ได้สบายๆแล้วแต่ลูกค้าครับ ถ้าเป็นโปรแกรม private ตรงนี้ก็จะเป็นโซนพี่กัปตัน ด้านหน้าก็ถ้าลูกค้าแบบจัดปาร์ตี้ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบโซนสำหรับดีเจ หรือไม่มีดีเจมาสามารถเปิดเพลงเปิดอะไรปกติได้ครับ อันนี้กัปตันของเราครับ กัปตันของเราวันนี้ เครื่องเสียงพร้อม ลูกค้าท่านใดสนใจเรือ catamaran จะเป็นเรือใบ หรือว่าเป็น power catamaran เช่นลำนี้สามารถแจ้งแอดมินได้ แต่ลำนี้แนะนำให้จองล่วงหน้าเนิ่นๆนะครับ เพราะว่าลำนี้ค่อนข้างเนื้อหอม ลำนี้ลำใหญ่ครับเดินทางแบบถึง 80 ท่าน หรือว่าจะเดินทาง 40 ท่านก็ได้ สบายๆ ฝากลำนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาไปชมลำอื่นนะครับ บ๊ายบาย